เอ้ย สวัสดีครับ เข้ามาแล้วก็ขอไลค์เถอะครับ นะครับ ถือว่าผมขอนะ แล้ววันนี้มาทำอะไรครับ วันนี้จะมาเล่นปกติสักทีนะครับ เล่นแต่มอดครับ แล้วก็คิดอะไรไม่ออกแล้วครับ ไปกันดีกว่า ปิ้ว ตัดไม้นะ ตัดไม้เสร็จ ครับ อุปกรณ์นะครับ ครับ ไป
ป่าเบิร์ดอีกแล้วครับพี่น้อง
โอ้ ป่าเบิร์ดอีกแล้วเหรอวะ
เลือกเลย อุ้ย เจอเหล็ก เจอเหล็ก
ไอ้เหี้ย เดินคนละทางเลยสัส
พี่มันจะซื้อหมูป่ามาแล้ว
โอ้ย เกี่ยว SKELETON โอ้ ซอมบี้ เฮ้ย อ๋อ SKELETON มาจากไหนวะ ไม่ได้ยินเสียงอะ โอ้โห รัง SKELETON ไอ้เหี้ย
โอ้ย โอ้ย
ว่าแถวนี้มี spawn แน่เลยไอ้เหี้ย
กูคราฟโล่ก่อนดีกว่า
เฮ้ย ไอ้ดาบกูมี กูไม่ใช้ อ้าแหละ เอาจะค่ำแล้ว
แล้วก็เก็บ
โอเค อยู่ไม่ไกลมาก อยู่ไม่ไกลมาก แต่ว่า เฮ้ย ตาย ตายมา มึงมาอยู่กับกูเนี่ยมา
ไม่โง่หรอก
นี่ไหน pickaxe ว Creeper creeper
อ้าวอ้าวโป้งกูไม่ถึงว้าว
โอ้ย พี่ไปบัวแล้วจ้า
กูไม่ถึง
แอะ อีตายมาสักสองรอบแล้ว
เออ มาดิ อุ้ย
เราเล่นแบบชิวๆครับเราเล่นแบบไม่จริงจัง
อุ้ย creeper เหี้ย อุ้ยเชี่ยไม่หมด ต้องการเหล็กประมาณ
เฮ้ยจะยิงกูนะยิงกูทีเดียวแตะเลยเกต
เดี๋ยวซุปเปอร์โคตรเลยครับ
โอ้ย โอ้ย จะไม่ตายกูจะไม่ตายกูจะไม่ตายกูจะไม่ตาย แกะ
โอ้ย ไอ้พวกที่กันหน่อยดิ
ดาบก็ไม่มีเวน
ว่าขึ้นไปข้างบนหาให้เพิ่มลงมา
แย่จัง
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
ตีมึงไม่ได้ด้วย จะโดนมึง
เฮ้ยกลัวขึ้นไปข้างบนไปหาอาหารก่อนดีกว่า เฮ้ย
เออ
เชี่ยไม่กูสาซื้อมามันชอบดับเองว่ะ
เฮ้ยแมว
โอ้ตัวนี้มีตั้ม ใหญ่กว่า
โอเค
โอเคมาแล้วมาแล้วทำของ อืม ที่ creeper
ทองแดงขอออกไปหนึ่งนะ ทีแรกก็ว่าจะไปฟาร์มเนื้อไม่ได้ฟาร์มทีอะกู ขึ้นไปล่าสัตว์หน่อยดีกว่า
มาดิ สุดตัน
ไม่ตายหรอก เฮ้ย creeper
กลาง creeper ไอ้จุน เฮ้ยกูดูเพชรกับสกิตัน
เฮ้ยจบคลิปครับ
ไม่เราต้องการฟูเพชรไอ้น้อง
เออดูเออดู มันแต่ต่อเป็นก็ได้ อุ้ยเหี้ยเราแวงเราแวง
กู เพชรกูเม็ดเดียวเองเนี่ย
อุ้ยเดอร์แมน
กูสแกนจากไหนแล้ววะ กูจะแตะแล้วดิ
กูอยากจะช่วยมึงนะแต่เลือดกูก็เหลือนิดเดียวอ่ะ มีอาหารเพิ่มเลือดไม่ได้
เชื่อกูว่าเราต้องขึ้นข้างบนอีกแล้วว่ะ
เดี๋ยวนี้กูจะขึ้นไปนะแต่กูหาทางไม่เจออะ ซอมบี้มันพุ่งมาโคตรเท่เลยอ่ะขโมยของด้วย
เอา เอา เชี่ยเหล็กใครวะโคตรเยอะเลย เฮ้ยกูเอ้ยกูฟูเอ้ย ฟู ฟูเฮ้ย แล้วเหล็กกูศูนย์มาด้วยอะเหล็กกูหายไปไหนวะ โอ้ my fucking god มัน
เฮีย creeper ร้อยตูดเลยเฮีย
นี่เพชรวะ
ไอ้ฐานวะ
เชี่ยเหล็ก กูไม่รู้กูไม่เกี่ยว เรามาทำใหม่กัน
ทำไมป่างี้เงียบสงบวะไม่ค่อยมีสัตว์เลย
โอ้มีเหล็ก ถ้ามีน่าจะมีเพชรนะ อู้ จืด
กูจะพุ่งไปตี
สวย creeper ขอบคุณมาก เจ้า ตู้ ตู้
กูไม่อยู่กูไม่อยู่
เฮ้ยกูโอ๊ย ด้วย
อ้าว เฮ้ยกูคาบของอยู่กูเสียโดนไหลตูดว่ะ
โอ้ย โอ้ย
ไอ้โต้ เอ้ยแกะ มึงกลับไปนู้นก็ได้นะโต้แบบว่านอนคนเดียวอะ ให้ตื่น
โอ้น้อง กูไม่น้อง
โอ้แต่บอกแค่นี้เดียววะ ทางลงก็มีแต่มึงไม่ลงวะ
อู้เห็นไหมน้องกูจี้
ทางนี้ก็มีมึงไม่ลงวะไอ้เหี้ย
กูไปเอาน้ำไหมน้อง
อ๋อ เราพร้อมจะตายแล้ว มึงไม่ลงไหมวะ
เชี่ย creeper เต็มหมดเลย
กูไปก่อนมึงแล้ว
เชี่ยไอ้เหี้ย
เหี้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยอย่าโกงดิน้อง
เฮ้ยเชี่ยกูเจอเพชรแล้วอ่ะ กูเจอเพชรแล้วอ่ะ
เจอเพชรได้เหรอ
อืม ก่อนเดียวเนี่ย
เดี๋ยวกูลงไปฟังเดี๋ยวกูลงไปฟังมึงด้วยดีกว่า เดี๋ยวเขาขุดเหล็กตรงนี้เหล็กโคตรเยอะเลย
เหล็ก
เฮ้ย เออ อ๋อตรงนู้นโอเค อยู่ตรงไหนวะ เดี๋ยวแค่ดูดอกเดี๋ยวไม่เห็นตัวไอ้เหี้ย
เออถึงก็ไปแล้วครับ เฮ้ยขึ้นสวรรค์แล้วครับขึ้นสวรรค์แล้ว
เออ โอ้ย เออ
ตอนนี้ครับเป็ดผมมันลดไวเหลือเกิน
ทำไมโทรศัพท์มึงแบตรถเยอะจังวะ
เราไปหาหมู่บ้าน ก็ไม่รู้ เราไปหาหมู่บ้านกันดีกว่า เจอครับผมเจอภูเขา เฮ้ยมันไม่ตามกูเลย เชี่ย ภูมิประเทศแต่นี้สวยว่ะ
เออ
เสียงคนหล่อนี่ไง ขึ้นไปบนเขาดีกว่ากูว่า เชี่ยเบ็ดกูเหลือ16แล้วเหลือจังวะ
ว่า
โอ้ยเจ้าหุบเขาเอ้ย อันนี้ไงเขาอะไรวะเขาเรียกอะไร
โอ้ยใครตีกูวะ
เฮ้ย อุ้ย เจอหมู่บ้านแล้วแล้วมันอยู่กลางเขาแล้วมันในเขามันมีดินแบบเขาอะ ยังไงวะคุณพูดไม่ถูก เชี่ยโคตรสวยมันขึ้นมาดิมันขึ้นมาเร็ว
กูขึ้นอยู่กันเนินเหรอหรือว่าอะไรวะ
มันเป็นแบบ เป็นหุบลงข้างล่างใต้เขาเอ้ยกลางเขาแล้วมีหมู่บ้านอยู่ตรงนั้น
อ๋อ เฮ้ยทำไมกูคิดสวยจังวะ
มันก็สวยแหละแล้วก็มีอุ้ยสวยว่ะ กูสร้างบ้านใต้ล่างนั้นก็ดีเนาะ แบบอาณาจักร อย่าง แต่ว่าเราควรขังชาวบ้านไว้ก่อนนะนี่กูกลัวมันตายกับไอ้นี่
มีถ้ำในวัดกันนะ
เชี่ยสวยจัดกูบอก ไม่รู้แต่ว่าสวยจัด ประหลัดไม่ได้บอกแต่ว่ากูบอกเอง
โอ้ยแม่ทางขึ้นถ้ำ
มึงเห็นยังอ่ะ
หาย เลยขึ้นถ้ำมาแล้วขึ้นเขา
เออทุกคนครับ มึงมาดิมึงเห็นไหม
กำลังขึ้นอยู่กำลังขึ้นอยู่ เฮ้ยขึ้นถึงสักที โอ้ยเหี้ยสวยว่ะ
มึงเห็นหมู่บ้านข้างๆไหม
เฮ้ย
มันเป็นแบบเออ มันเป็นแบบหมู่บ้านกลางหุบเขาอะแล้วตรงนี้ก็
เออไอ้ภูเขาที่กูยืนตรงนี้มันเหมือนว่าเที่ยวจันทร์นะพวกนี้นะ ลงยังไงวะเนี่ย
ทุกคนครับ นี่คือโลก Minecraft ที่ไม่ใช่ Hytale นะครับเออมันก็ไม่ใช่ Hytale เฮ้ยกูจะมีวะกูจะมีวะกูจะมีวะ ถ้ากูตายกูร้อง
เออ ตายถ้ากูไม่ตายมึงก็กลับได้โต้ ทีกู save เตียงมาแล้วหวังว่าจะไม่มีใครมาทุบเตียงนะ